มีนักข่าวมาสัมภาษณ์
นักข่าวหนังสือพิมพ์
ใช่
ของ uppsala ใช่ไหม
ใช่
ดูของ
ตอนนี้2 ชั่วโมงครึ่ง
กิโลคะคิดว่าประมาณ
อันนี้ยังไม่เสร็จนะยังอยู่ในป่าอีกประมาณถังนึง
นวัตกรรมเครื่องทำความสะอาดควันเครื่องนี้ ทำเสร็จเมื่อไหร่
วันนี้แหละ
เพิ่งประดิษฐ์วันนี้เลยเหรอ สุดยอดป่ะ raspberry อย่างเยอะเลยเนาะ
บลูเบอร์รี่มันอยู่บนพื้น
วิธีเก็บก็ไหนดูดิดูดิ
มัน2 ขีด
โอ้ยเยอะนะที่เราเก็บมาได้ทั้งหมดประมาณเราเก็บเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาแช่น้ำผ่อนคลาย สวัสดีค่ะช่อง Sarin Jansson สะใภ้สวีเดนนะคะโดยนุชและก็ขวัญเก็บบลูเบอร์รี่ครั้งที่แล้วสนุกก็ได้ตังค์ด้วยวันนี้ก็เลยมาใหม่ มาเก็บบลูเบอร์รี่อีกตั้งเป้านะคะให้ได้ถึง50โลเดี๋ยวมาดูกันว่าได้หรือเปล่าแล้วเราก็มีเด็กน้อยกีตาร์ไปเก็บด้วยกันนะคะ
สวัสดีครับ
กีตาร์พร้อมไหมไปเก็บบลูเบอร์รี่กัน
ใช่ครับ และหนูก็ใส่หมวกอันใหม่ของหนูอะครับ
ไม่ได้หมวกอันนั้นไว้ใส่บลูเบอร์รี่
อ๋อ
<laughs> เออพร้อมนะครับวันนี้กีตาร์ว่าจะเก็บกี่โลดี
5 โลเหมือนแม่ครับ
5 โลเลยนะเดี๋ยวดูกันว่าเราเก็บได้แค่ไหนดีไหม ได้เก็บแล้วต้องทำความสะอาดด้วยนะลูก
ครับ
ใบไม้อยู่บนหัวหนูอะ กีตาร์พร้อมที่จะไปเก็บมากเลยบลูเบอร์รี่แต่ตอนนี้เรารอใครเรารอแม่ขวัญใช่ไหม
เสียเวลาครับ
ว้าย <laughs> กีตาร์อยากเก็บมากเลยค่ะแม่ <laughs> ขวัญคะลูกอยากเก็บค่ะลูกบอกเสียเวลา พร้อมใช่ไหม วันนี้เรามีอุปกรณ์เพิ่มด้วยเนอะ
ใช่เยอะเลย อันนี้ของหนูนะลูกมาทางนี้เราจะไปทางกับรถกัน
ไป เราจะเอารถไปเก็บนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องมิกกับเพื่อน
ไปออกเดินทาง
มาเสริมโอเคค่ะ ปกติเราเดินหาแต่วันนี้
ขับรถ
เขาถึงขั้นขับรถขวัญพาขับรถหาบลูเบอร์รี่หาราสเบอร์รี่ แล้วคิดว่าเส้นทางนี้นะ
กำลังหาสายพานอยู่
ไม่น่ามีใครเข้ามาได้ปะ
เฮ้ยมันเข้าไปอีกได้ปะ
ดูดิป่าหนักมากอะ ดูขับมาจนไม่มีทางไปแล้วอะ ใครเป็นคนบุกเบิก
สุริรัตน์
ขวัญเป็นคนบุกเบิก ขับมาจนสุดทางป่า ยอดอะ แล้วรถคันนี้แบบไม่ใช่ออฟโรดด้วยนะ
เน่าด้วย
นางมาทำเป็นรถออฟโรดเฉยเลย
มันเก่าแล้ว
คราวนี้เราไปลงทุนและซื้อเก้าอี้นั่งมาเพื่อที่จะเก็บโดยเฉพาะ ลองเก็บสิลูก วันนี้เราได้แรงงานเพิ่มนะคะ
ของหนูเก็บเอาเองเลยลูกกีตาร์ไม่ต้องมาปนกับแม่
งั้นเดี๋ยวเราจะไปเก็บก่อนระหว่างรอน้องมิกมา ไหนดูซิบลูเบอร์รี่ตรงนี้เยอะแค่ไหน ก็มันพอมีให้เก็บได้อยู่นะ
เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในกัน
ปีปีมีคนถามพี่ว่าบลูเบอร์รี่มันเยอะให้เก็บมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่สวีเดนเป็นประเทศที่แบบเน้นป่าแบบนี้เห็นไหม
อืม
เจ้าของเนี่ยเวลาเขาโค่นต้นสนแล้วเนี่ย
อืม
กฎหมายก็คือคุณโค่นต่อให้คุณเป็นเจ้าของนะคุณโค่นเสร็จแล้วคุณต้องปลูกใหม่นะประเทศนี้รักธรรมชาติมากถึงมากที่สุดเพราะเด็กจะโตมากับการ
อืมอืม
ปลูกฝังให้เข้าอยู่กับธรรมชาติอะ
อืม
พวกแบบอนุบาลอย่างเงี้ยเขาก็จะพาเด็กไปแบบเดินป่ากัน
อืม อืมพี่เก็บยังไง
ก็จับมันยัดเข้าไปในนี้เห็นไหม
แต่ถ้ารูดมันจะเละนะเหมือนครั้งที่แล้ว
ใช่เราก็ต้องค่อยๆเขย่าเขย่าเขย่าอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างเงี้ยเขย่าเขย่าเขย่า เพราะว่าลูกมันจะได้สวยมันจะได้ไม่เละถ้าเละปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ลูกอันอื่นเนี่ยมันไปติดกันแล้วมันจะไม่มีความสวยเราเน้นคุณภาพ
อืม เดี๋ยวพี่จะไปเก็บบ้างแล้วอ่ะจะได้ไม่กินแรงขวัญนะเราเก็บกันทั้งหมดกี่ชั่วโมงแล้ว
เราเก็บเราออกมาประมาณเที่ยงอะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เที่ยง
ประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งเนาะดูของ
ตอนนี้3 ชั่วโมงอันนี้ยังไม่เสร็จนะยังอยู่ในป่าอีกประมาณถังนึง
โอ้โหเก่งมากเนี่ยดู
ถังแบบนี้ถังนึงอันนี้ของกีตาร์ได้ประมาณ4
อันนี้ของกีตาร์เด็กน้อย
โลนะ4 โล4 โล 5 โล
กีตาร์คือเด็กน้อย8 ขวบเองนะคะแต่วันนี้เรา4 คนคาดว่า50 โลได้ไหม
ได้
นี่เรามาเก็บ raspberry อย่างดีครับ
เอามาโชว์สิ โอ้โห raspberry อยู่ที่ต้นแบบนี้ นี่โอ้โห เยอะเลย เหมือนมันจะสุกแล้วเนาะ นี่ วิธีเก็บก็ไหนดูดิดูดินี่นี่นี่อย่างนี้
ดึงออกมา
นี่โหเยอะเหมือนกันนะ แล้วรสชาติมันอร่อยกว่าไอ้นี่ด้วยเนาะ
ดีกว่าสตรอเบอรี่
รสชาติมันอร่อยกว่า raspberry ที่ขายในห้างด้วยอ่ะ
ใช่
ตามไปดูดีกว่าของน้องมิกกล่องได้แค่ไหนแล้ว
ตอนนี้ก็ประมาณ2 ขีด
โอ้ยเยอะนะสวยเห็นพอมันอยู่รวมกันแล้วมันงามเนาะ
มันแก่เยอะมากเลย
มันเหี่ยว
มันไม่ได้แก่มันสีเฉยๆเดี๋ยวก็ดูเวลาใส่ถุงมันจะเป็นอีกแบบนึง
มันแก่ ใช่
โอ้ยหนามทิ่ม
นี่ไหนเมื่อกี้นี้มิกโชว์แล้วเธอโชว์สิ พอเก็บออกแล้วก็จะเหลือก้าน
อันนี้ ก็ข้างในมันก็จะเป็นไส้รูโบ
ไหนก้านที่ขาต้นเป็นยังไง
นี่
นี่พอ
เห็นไหมเขียวๆเนี่ยยังไม่
แล้วนี่ค่ะก้านขาต้นขาวๆก็เก็บไปกินเหลือเราก็ เอาไปขายเพราะตอนนี้โพสต์ขายทางอินเทอร์เน็ตมันง่ายมากเลยคนมารับซื้อถึงบ้านเราเลย กลับมาแล้วบลูเบอร์รี่วันนี้กีตาร์สรุปเก็บได้กี่โลครับ
4 โลครับ
ได้กี่ตัง4 โล
สาม
280 โครนโลละ70 โครน
600 200
ใช่ไหม
300ไม่ใช่เหรอมัน
แม่เขาแถมให้
30
มาเก็บ
ยาวเยอะกินข้าวเยอะเลย
เอาโอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดแล้วกีตาร์ครับยกมาเร็วเดี๋ยวทำความสะอาดกัน
ระวังหกนะลูก
วันนี้เราก็ จบภารกิจเก็บบลูเบอร์รี่แล้วก็ราสเบอร์รี่ นี่คือเราทำความสะอาดบลูเบอร์รี่ใช่ไหม
ใช่
ไหนดูซิ
ปกติเนี่ยเราจะใช้ไอ้ที่ร่อนเนี่ยตะแกรงร่อน
ร่อนแบบนี้ร่อนมือ
คลิปเก่าๆที่เรา สาธิตให้ดูว่าเราร่อนกันยังไง
ซึ่งใช้เวลาทำนาน
ใช่สามีก็เลย ทำอันนี้ให้มาเขาเห็นว่าเหนื่อยมากในการทำความสะอาด
อาจจะ อันนี้คือใส่ลงไป
ใส่บลูเบอร์รี่ลงไปในช่องนี้แล้วลมมันก็จะเป่าใบไม้แบบเนี้ยแล้วก็เศษขยะเพราะมันน้ำหนักมันจะเบา
ก็จะปล่อยออกมาทางช่องนี้
แล้วมันก็จะปลิวออกมา ใช่
แล้วก็เสร็จแล้วจะเหลือความสะอาดลงมาตรงนี้
ใช่เห็นไหมว่าบางทีใบไม้มันจะปลิวออกมาเนี่ย
เห็นละ แล้วก็วันนี้เราได้ทั้งหมดโอ้โหบลูเบอร์รี่ได้เยอะมากเลยนะ ประมาณ50 โลได้แล้วก็นี่เรามีทีมด้วยชื่อมาริวาน
Exactamente, señorita.
<laughs> hallon ป่านะเก็บมาได้ทั้งหมดประมาณ30กว่ากล่อง กล่องหนึ่งก็ประมาณนี้ เท่าฝ่ามือ กล่องหนึ่งประมาณ200 กรัม hallon ป่านี่คืออร่อยกว่า hallon แบบธรรมดามากเลยนะเพราะว่ามันจะหวานมากแต่ลูกมันก็จะเล็กหน่อย กล่องเนี้ยก็ขายประมาณ20 โครเนอร์ เมื่อกี้นี้มีเรื่องตลก เกิดอะไรขึ้น
มีนักข่าวมาสัมภาษณ์
นักข่าวหนังสือพิมพ์
ใช่
ของ uppsala ใช่ไหม
ใช่
ดังใหญ่แล้วอะ
ที่คุยเรื่องราวของเรา
ตลกเนอะ
จะเก็บเล่นๆแต่คือเราจริงจังระดับเด็ก
ใช่ ตลกมากเลยอะมีหนังสือพิมพ์ขอสัมภาษณ์อะ วันนี้ยังอยู่บ้านขวัญเหมือนเดิมวันนี้มีคนมาขอสัมภาษณ์ถึงการเก็บบลูเบอร์รี่ป่าราสเบอร์รี่ป่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าใครมาสัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์ไปทำอะไร อ๋อคนสัมภาษณ์มาแล้วเขาหาที่ไม่เจอเขาก็เลย ให้เรามารอหน้าทางปากทาง วันนี้ขวัญก็จะลุก อีกลุกหนึ่งนะคะในการเก็บผลไม้ป่า คนก็มาสัมภาษณ์อยู่
เนี่ย
ในป่าเราก็มาป่าแบบนี้ ต้น ราสเบอร์รี่
Tycker ni det är roligt att plocka?
นี่นะคะเขาเป็นคนมาสัมภาษณ์เขาก็ยืนเก็บรูปแล้วก็สัมภาษณ์เรานี่ขวัญวันนี้ก็สวยผิดปกติไป เห็นไหมเขาจะมาทำข่าว แล้วก็ไม่รู้ว่า
Har du provat skogs?
เราจะได้ลงหนังสือพิมพ์ของฉบับวันไหนนะคะขวัญเป็นไงบ้าง
เยอะมากเลยดูดิ
ไหนชี้สิคะ
เนี่ยลูกแดงๆหมดเลยพี่รถถหันกล้องไปทางนี้
ใช่เห็นแล้วก็ทำไมรู้ไหมเก็บง่ายเนาะ
เราก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย
แล้วก็นั่งแล้วก็ดึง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 แล้วก็เอาถาดรองสิคะถาดรอง
ดึงดึงดึง อย่างเงี้ยเหรอ
เออ ลองเลยแล้วก็เผื่อมันหล่นไงมันจะได้ดึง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 ลงไปที่กล่อง
ไม่มันมีลูก ขี้เกียจ
นี่ก็เก็บเหมือนกันเห็นปะนั่ง วันนี้ค่อนข้างร้อนหน่อย ประมาณเท่าไหร่18-19 องศาเนาะ
20 ถ้ามีแดดอะ20กว่า แต่ตอนนี้โอเค
แต่ถ้าไม่มีแดดมันโอเคมากเลยดูดิต้นแบบ
ใช่ เห็นไหม
อยู่ในดงป่า
เนี่ยเต็มเลยลูกแดง
แต่ป่าที่นี่มันดีไง คือมันไม่ต้องกลัวงูเงี้ยวเขี้ยวขอตะขาบอะไรพวกเนี้ย
ๆใช่ มันไม่มีสัตว์อันตราย
ใช่ แล้วเราก็แบบแต่งตัวเต็มยศใส่บงใส่บูททุกสิ่งทุกอย่างป้องกัน
ใช่
หลังจากที่เราไปเก็บบลูเบอร์รี่
นะคะ
เก็บราสเบอร์รี่ แล้วก็เก็บเห็ด ตอนนี้ก็ มาแช่น้ำ เราเก็บกันมาประมาณ3 วันแล้วอะ
แต่มันก็หนาวอ่ะ
ใช่ปะ 2-3 วันทีนี้ขวัญเขาไม่สู้แล้วแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นแล้วเพราะว่ามันหนาวมากเลยน้ำมันเย็น
เราจะไป ไม่จะไป อ่างน้ำอุ่น
กีตาร์ดึงของป้าไปหน่อยดิป้าจะไป ตอนนี้เราก็มาแช่น้ำอุ่น ลงเขาเรียกอะไร ภาษา Swedish เขาเรียกอะไร bada อันนี้เป็น bubble pool ที่อยู่ในบ้านกระจกเห็นไหมคะ อยู่ในบ้านกระจกวันนี้ เราก็ไปเก็บบลูเบอร์รี่ เก็บ raspberry แล้วก็มีเก็บเห็ดนิดหน่อยมา ก็
ทำไมมันไม่เป็นหรอ
เอามากินด้วยแล้วก็เหลือเราก็ขายจะบอกว่าขายดีมาก
เอามา
พอเราเก็บเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาแช่น้ำเห็นไหม ให้มันผ่อนคลาย สบายเนอะ
อืม
อากาศเย็นๆ สบายใจแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปกินอะไรกัน คุณจะกินกิน
แคปเต
แคปซูลคืออะไร
อะไรนะก็
เป็นเหมือนคล้ายๆกุ้ง
กุ้งกล้ามแดง
คล้ายๆ lobster ตัวเล็กๆกันเนาะ
Vad är det på svenska engelska? Kräftor.
Crawfish.
Crawfish ที่บ้านขวัญอุ้ยถือว่าชีวิตวันนี้ก็
อุ้ยมันมีสอง
complete เนาะเหนื่อย
Mission complete
Mission complete ค่ะ แล้วก็ปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะ
อืม
กับ bada เนี่ยแหละ อันนี้คือยังไม่ใช่หน้าหิมะ ถ้าเกิดหน้าหิมะหน้าหนาวเดี๋ยวจะมาแช่จากุซซี่อีกครั้งหนึ่ง เวลาเราแช่แล้วก็ หิมะรอบๆเนาะ
อืม
มันฟินมาก อ่ะก็ปิดคลิปนะอ่ะเธอปิดคลิป
ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้านล่างเลยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อาหาร
หลบดิขวัญ
จับ crawfish มาสิ
เดี๋ยว
นี่ วันนี้เราจะกินอันนี้ แล้วก็มียำแตงโม น่ากินมากเลย
ทำอะไรอ่ะ
ทำความสะอาดเห็ดไง
เหรอไหนดูดิ นี่เห็ดใช่ไหม อันนี้เห็ดสะอาด อ๋อ นี่เห็ดสกปรกเขายังทำไม่เสร็จ
ดอกใหญ่ด้วยเห็นปะ
อ๋อ โอเค
ไปดูดิไปดูผู้ชายเล่น
โอเค เดี๋ยวพาไปดู
กินอิ่มแล้วพวกหนุ่มๆเขาก็ออกมาเล่น น่าจะลิงชิงบอลกันนะ เอาไว้เล่นวอลเล่ เล่ บ้านช่องไม่กลับแล้ววันนี้
Så här, båda och tummarna ihop så här. Pang! Så är du beredd? Är du beredd? Direkt.
Slå till bara.
Hörru, nu räknar jag 1, 2, 3. Så tittar du på bollen. Titta på bollen. Titta på bollen.
I got it.
Ja.
Jag är inte så bra.
Men det får man träna. Är du med då?
Ja. Kör!
Bra!
Thomas! Nej.
Jag med!
Scheisse!
แล้วเราก็ได้ลงหนังสือพิมพ์ของเมืองอุปซอลาประเทศสวีเดนฉบับวันที่ 11 สิงหาคมปี 2020 นักข่าวสัมภาษณ์ว่าทำไมเราถึงเก็บบลูเบอร์รี่และราสเบอร์รี่ป่า เหตุผลก็คือเราเก็บกินก่อน พอเหลือเราก็ลงขายทางเน็ต ทีนี้พอขายดีเราก็เก็บต่อขายต่อจนนักข่าวมาเจอและขอสัมภาษณ์นี่แหละค่ะ จบคลิปจริงๆแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ